สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของต่อมขับน้ำเมือกนะที่เรียกว่าบาร์โธลินซีสต์เนี่ยคือปกติที่ช่องคลอดเนี่ยตรงตรงปากช่องคลอดเนี่ยเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยตัวนี้มันก็จะบีบเอา น้ำเมือกนะเพื่อที่จะให้หล่อลื่นตอนนี้ต่อมบาร์โธลินเนี่ยมันก็มักจะอักเสบเจอบ่อยมากนะ คนที่ เขียนเล่ามานะครับคือเขาเป็นมาเกือบทุกเดือนเลยข้างในมันจะเป็นเป็นหนองด้วยนะแล้วก็บางครั้งเขาก็บอกว่าเขาแตกเองประการที่หนึ่งเราต้อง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 รักษาให้มันให้อาการอักเสบเนี่ยหายก่อนคือในบางคนเนี่ย ยังอยู่ในการอักเสบเนี่ยบวมเขาเรียกว่าตรงตรงตรงรูเปิดมันบวมหนองเนี่ยมันจะอยู่ข้างในใช่ไหมฮะเราก็ให้ไปแช่น้ำอุ่นแล้วก็ลองลองบีบๆนวดๆดูว่ารูมันเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้ไหมเวลาที่เข้ามาเนี่ยมันมักจะบางทีมัน ถ้าภาษาแบบชาวบ้านเรียกว่าสุกหรือไม่สุกอะไรเงี้ย ถ้ามันดูแล้วมันเป็นไม่ไม่สุกใช่ไหมเราก็ให้กินยา ไปสักอาทิตย์หนึ่งให้สุกก่อนเสร็จแล้วก็พอสุกแล้ว นะเรียกว่าเราเราไม่ค่อยกังวลแล้วเราก็ไปกรีด ที่ตรงด้านในของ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 ช่องคลอดนะที่เราเห็นป่องๆแล้วก็กรีดกรีดเป็นลูกกากบาทแล้วก็เย็บขอบแล้วก็ใส่ตัวกอซให้หนองออกมาแล้วก็ฉีดล้างด้วย บางทีเราก็ฉีดล้างด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะบางทีเราก็ฉีดล้างด้วย ด้วย normal saline หรือน้ำเกลือธรรมดาแล้วก็พอคนไข้กลับไปที่บ้านก็วันรุ่งขึ้นก็ให้เอาออกแล้วกินยาแก้อักเสบต่อไปเนื่องจากบริเวณนี้จะมีเส้นเลือดไปเลี้ยงเยอะนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะจะค่อยๆยุบเราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุของมันจริงๆมันมันมันมีตัวนำคือตัว ตัวโกโนเรียหรือหนองในแท้ นะเราก็ต้องระวัง เหมือนกับมันมีเชื้ออะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยแบบกรณีที่เล่ามาเนี่ยเป็นมันเจ็ดแปดครั้งแล้วอ่ะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารจริงเราต้องดูแลให้ดีอ่ะถ้าเกิดว่ามัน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 แย่จริงๆเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็คือเราตัดต่อมนี้ทิ้งไปเลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณผู้ชายต้องไม่ไปเที่ยวเลย นะไม่ไปเอาเอาตัวตัวตัวเชื้อโรคมา มาให้กับคุณผู้หญิงเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นติดพอติด หนองในปั๊บ ก็แย่ละ